บอกถ้าเกิดผมรู้ ปัญหานี้ก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คือ ลูกค้าเขาสั่งปลากระพงเข้ามา2ตัว นะที่ผมถามจากภรรยาแคชเชียร์เนี่ยก็สั่งปลากระพงเข้ามา2ตัว แล้วก็น้ำหนักก็ ตัวละโล9 ขีด เขาแฟนเขาเข้าไป คิดผิดเป็น คิดเท่ากับปลากระพง4ตัวไปเท่ากับ น้ำหนักเกินไป 3.9 3.8 นะเลยคิดเงินตรงนี้นะครับคิดเงินตรงนี้เกินไป เป็น 1,710 บาท แฟนเขาเล่าเขาก็บอกว่า เขาได้ขอโทษลูกค้าแล้วกับ กัปตันที่ผู้ดูแล ก็ พาคืนเงิน 1,710 บาทให้กับลูกค้าได้ทันทีในวันนั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้ รู้เหตุการณ์เพราะผมนอนพักผ่อนอยู่ข้างบน ถ้าหากผมรู้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ผมจะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเด็ดขาด ผมจะขอกราบประทานอภัยโทษแขก โดยการที่ผมจะไม่คิดเงินปลากระพง2ตัวนั้นที่แขกเขาทานเลยครับผมจะ ใช้วิธีอย่างนี้ เปิดมา25 ปีลูกค้าก็ เชื่อมั่นใน โดยที่ผมบางวันเนี่ย ผม แต่งตัวออกมาเป็นคนรับรถเองแล้วก็ได้ คุยกับลูกค้าเองว่าสอบถามว่าเป็นไงครับร้านผม ที่ร้านเป็นไงครับบริการดีไหมครับลูกค้าก็ตอบว่าบริการได้ดีมากแล้วก็วิวก็ดีมาก อาหารก็อร่อย ผมถึงได้อยู่ได้มา 25 ปีเนี่ยครับ แล้วก็ดูด้วยความ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ
ผิดพลาดเราก็ยอมรับ
นะอันนี้ที่ผิดพลาดครั้งนี้ผมก็ ขอกราบอภัยโทษกับสังคมด้วยครับผมก็พยายามที่จะสร้างให้สงขลาเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ดีที่ภาพพจน์ที่สวยงาม เมื่อกี้นี่ก็ ขอบคุณผู้ว่านะครับที่ได้ส่งทีมงานลงมาตรวจสอบเมื่อกี้นะครับครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ